บ่อสลีรวมเผ่าชน มิ่งมงคลวัดศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนล้วนเป็นมิตร งามวิจิตรประเพณี ทัศนียภาพอันงดงามของพื้นที่ตำบลบ่อสลี ชุมชนที่กระจายตัวอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง บนเนื้อที่ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไร่ ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ไปทางทิศใต้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอฮอดประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร โดยทิศเหนือติดกับตำบลบ้านทับ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ติดตำบลกองก๋อย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทิศตะวันออกติดตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ทิศตะวันตกติดตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนประชากรรวมกว่า แปดพัน คนใน สิบ หมู่บ้าน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งปลูกข้าว มะเขือเทศ มะเขือยาว ฟักทอง กะหล่ำปลี ข้าวโพด หอมและกระเทียม โดยมีอาชีพเสริมได้แก่การทอผ้า แกะสลัก จักสาน ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารชุดปัจจุบัน
ของประชาชน
มีนายจิรายุงอกงาม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลี ได้มุ่งหวังให้ตำบลบ่อสลี เป็นชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยน้อมนำปรัชญาการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์ใช้ในชุมชน โดยมีวิสัยทัศน์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลี เป็นองค์กรที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้มีความสุข คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลักธรรมาภิบาล
อบต.บ่อสลีครับเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นความพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับให้มีความสุขคู่คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้หลักธรรมาภิบาลนะครับหลักธรรมาภิบาลคือคุณธรรมนิติธรรมนะครับคุณธรรมจะให้ความเป็นธรรมทุกหมู่บ้านทุกชนเผ่านิติธรรมเราจะบริหารจัดการเป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายความโปร่งใสครับให้มีการตรวจสอบตรวจสอบได้การมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อนสมาชิกให้มีส่วนร่วมร่วมกันนะครับในการพัฒนาท้องถิ่นความรับผิดชอบความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตามนโยบายที่เราให้ไว้กับพี่น้องประชาชนต้องดำเนินการนะครับให้ความช่วยเหลืออันสุดท้ายนี่คือหลักการความคุ้มค่านะครับการใช้งบประมาณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามแนวพระราชดำรัส
โดยมีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลี เป็นผู้นำของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามโครงสร้างของสำนักปลัดอบต.ไม่ว่าจะเป็น งานบริหารงานทั่วไป งานกฎหมายและคดี งานนโยบายและแผนงาน งานสวัสดิการและสังคมสงเคราะห์ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานการเจ้าหน้าที่ งานรักษาความสะอาด งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมสุขภาพและสาธารณสุข กองคลัง ดูแลงานการเงินและบัญชี งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ กองช่าง รับผิดชอบ งานก่อสร้างและผังเมือง งานประสานสาธารณูปโภค งานออกแบบและควบคุมอาคาร กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ดูแลงานส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม งานบริหารการศึกษา งานกิจกรรมโรงเรียนและแผนที่ของตำบล
วิสัยทัศน์ในการทำงานค่ะ อันดับแรกคือการทำงานแบบมีส่วนร่วมนะคะ เพราะว่าการทำงานกับอบต.ไม่ใช่ว่าเป็นการทำงานเฉพาะในขององค์กรอบต.อย่างเดียวค่ะ ต้องมีการประสานการทำงานกับหน่วยราชการในพื้นที่นะคะ กับองค์กรเอกชนในพื้นที่ แล้วก็ประชาชนในในท้องที่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำงานแบบมีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบ ให้มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็การทำงานจะไม่ใช้เรื่องส่วนตัวใช้ในการทำงานนะคะ หลักอีกอันหนึ่งก็คือ การทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ต้องทำงานเป็นทีม ในองค์กรเนี่ยถ้าต่างคนต่างทำงานสเปะสปะ งานก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ทำงานอะไรเราก็จะมีการประชุมปรึกษาหารือกัน ให้เป็นไปในทางแนวทางเดียวกันเนี่ยค่ะ ถึงจะไปสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะ
เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง จึงมักประสบปัญหาน้ำหลากเป็นบางพื้นที่ในช่วงฤดูฝน ผ่านลำน้ำหลายสายที่ใช้ในการทำเกษตรของหมู่บ้าน แต่ในฤดูแล้ง น้ำในลำน้ำเหล่านี้จะแห้งแล้งไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรในฤดูแล้ง เพราะพื้นที่ทำการเกษตรมีมาก และอ่างเก็บน้ำมีจำนวนน้อย องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีจึงต้องบริหารงานโดยเข้าถึงพื้นที่ ศึกษาสภาพความเป็นอยู่ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ของชุมชนอย่างใกล้ชิด ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีการสำรวจ ก่อสร้าง ปรับปรุงเส้นทางคมนาคม และสาธารณูปโภคต่างๆ พัฒนาแหล่งน้ำทางการเกษตร และปลูกจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สู่ชุมชน ให้ความสำคัญในด้านการศึกษาด้วยการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพทัดเทียมโรงเรียนในเมืองตลอดจนสนับสนุนและส่งเสริมงานด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลียังได้สนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาด้านสุขภาพอนามัยประชากร โดยสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและยังเน้นการสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชนเพื่อให้การพัฒนาชุมชนต่างๆของตำบลเป็นไปอย่างยั่งยืน นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลียังมีโครงการในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยเน้นความสวยงามของทัศนียภาพรวมกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นเป็นจุดดึงดูดใจไม่ว่าจะเป็น อุทยานแห่งชาติแม่โถ บ้านแม่โถหมู่ที่หนึ่ง โครงการหลวงแม่โถ บ้านแม่โถหมู่ที่หนึ่ง น้ำตกแม่ลิด และน้ำตกแม่แอบ ดอยสามร้อยหกสิบองศาและทุ่งสวรรค์หน้า บ้านอมลองหมู่ที่สองโดยใช้เส้นทางจากบ้านแม่โถหมู่ที่หนึ่งเข้าสู่พื้นที่อันงดงามตระการตาโดยจุดชมวิวสูงที่มองไปได้รอบตัวสามร้อยหกสิบองศาเหมาะแก่การท่องเที่ยวเพื่อเติมพลังความสดชื่นให้แก่ชีวิตเมื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนโดยชุมชนแล้วก็จะสร้างรายได้ในด้านการท่องเที่ยวให้กับชุมชนของตำบลบ่อสลีได้เป็นอย่างมาก
ศูนย์กู้ชีพบ่อสลีรับทราบ เลิกวอหก
ด้วยตระหนักถึงเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทีมงานกู้ภัยฉุกเฉินขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีจึงเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการให้ความช่วยเหลือทุกอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่โดยได้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจจริงเพื่อช่วยเหลือชุมชนและผู้ประสบภัยครั้งแล้วครั้งเล่าที่ดำเนินการจนสำเร็จลุล่วงส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดการจัดบริการการแพทย์ฉุกเฉินระดับจังหวัดของจังหวัดเชียงใหม่และได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ไปแสดงนิทรรศการ Smart City อี เอ็ม เอส Thailand สี่จุด ศูนย์การประชุมการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ จังหวัดมหาสารคามอีกด้วย แต่การทำงานของทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลียังคงต้องก้าวต่อไป งานกู้ภัยฉุกเฉินยังคงต้องเตรียมพร้อมปฏิบัติการเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือรางวัลใดๆสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีคือความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำให้ก่อเกิดชุมชนน่าอยู่มีความเข้มแข็งขึ้นอย่างมั่นคงสร้างความสุขความอบอุ่นควบคู่ไปกับความเจริญแก่ทุกคนในชุมชน ภายในทิวทัศน์ของพื้นที่อันสวยงามแห่งนี้ได้อย่างยั่งยืน
ศูนย์กู้ชีพบ่อสลีรับแจ้งจากพลเมืองดี พบเหตุอุบัติเหตุจักรยานยนต์